ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พ่อก็ได้ยินเหมือนกันว่าบางคนบอกในวิทยุเนี่ย ก็มีประโยชน์ในการที่จะได้ฟังเพลงบ้างฟังอะไรบ้างแต่ส่วนหนึ่งนั้นก็คือการฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า เพื่อช่วยให้จิตใจของเราดีขึ้นเนี่ย มันก็เป็นผลดีนะครับ ในวันนี้บทรำพึงบทแรกก็มาจากหนังสือกิจการอัครสาวกก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้มีโอกาสได้อ่านลองดู ว่า มีการ ประกาศพระวรสารอย่างไร ต้องพูดอะไรบ้างในเวลาที่ จะต้องกล่าวเนี่ยเป็นการเลียนแบบอย่างของบรรดาอัครสาวกได้ดีที่สุดก็คือ การ อ่านและจดจำสิ่งที่ท่านพูดแล้วเราก็ไปพูดให้คนอื่นฟังบ้างก็ไม่เลวนะครับ ส่วนในพระวรสารก็มาจากนักบุญยอห์นบทที่สิบสาม ก็บอกว่า พระเยซูเจ้าตรัสว่าผู้ที่กินปังของเรา ได้ยกส้นเท้าใส่เราเราบอกท่านทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วท่านจะได้เชื่อว่าเราเป็น เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าใครรับผู้ที่เราส่งไปก็รับเราใครรับเราก็รับพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา ที่จริงในชีวิตของเรานั้น เราก็มีโอกาสรับใครต่อใครเยอะแยะเลยทั้งบรรดา เจ้าหน้าที่ทางศาสนาและบ้านเมือง บางทีก็เป็นญาติทีก็จะเป็นใครคนหนึ่งในสังคมของเราเนี่ย คนที่มาหาเราเนี่ยถ้าเรามองในสายตา ทั่วไปก็คือ คนที่พระบิดาเจ้าส่งเข้ามาเพื่อเราจะได้แสดงตน ว่าเราสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของพระเยซูเจ้าได้มากน้อยเพียงใดจริงไหมครับ มีขอทานคนหนึ่งที่เดินเข้ามาหา ผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นก็เป็นเป็นวันที่เขามีเงินน้อยที่สุดในชีวิตของเขานะครับ มีเงินอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนี่ยจับไปจับมาอยู่นั่นแหละก็พอดีมีคนขอทานมาแล้วก็ แล้วก็บอกว่าท่านครับผมไม่มีอะไรจะกินเลยให้ผมสักหน่อยได้ไหมครับ เจ้าของเงินก็เลย เอาเงินออกมานับเสร็จเรียบร้อยก็แทนที่จะใส่กระเป๋าบ้างเขายื่นให้เลยนะครับยื่นให้คนขอทานเลยบอกว่าเอาละผมมีทั้งหมดเท่านี้ผมให้คุณ เพราะผมก็สนใจ ที่จะ ปฏิบัติสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอน ว่าใครที่ให้ก็จะได้รับในภายหลัง ไม่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เอ๊ะเขาเขาพูดอย่างนี้เหมือนกับว่า จะได้ผลประโยชน์แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มาจากใจกว้างของเขานั่นแหละพี่น้อง ที่วันนั้นมี สี่สิบห้าสิบ บาทก็ให้หมดเลย เป็น บทสอนแก่พวกเราเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทุกอย่าง ของครอบครัวแก่คนอื่น แต่เราก็จะต้องมาดูว่า คนที่เขามาหาเราเนี่ย บางทีก็ ให้โอกาสเราเล่นบทบาทของพระเป็นเจ้าว่า ในกรณีอย่างนี้พระเป็นเจ้าจะทำอะไรกับคนคนนี้ ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้น เราให้ไปด้วยความสบายใจ ไม่ใช่บอกเงินคุณยืมไปนะแล้วต้องคืนฉันนะ บางทีพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่า จะเอาผลประโยชน์ และยิ่งทุกวันนี้พี่น้อง การที่สังคมเราเราเลวมากจนถึงขนาดที่ ไม่ได้กินเนื้อกันแต่ว่าก็เหมือนจะกินเนื้อกันนะ ก็คือการให้ยืมโดยคิดดอกเบี้ยสูงๆซึ่งเราก็บอกว่าคริสตชนนั้น คนที่ให้ยืมโดยคิดดอกเบี้ยสูงๆนั้นก็คือไม่ใช่คริสตชน เพราะเขากำลัง ทำสิ่งที่ไม่ได้ เป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า จริงอยู่บางทีเขามีเงินที่จะต้องออกดอก แต่เขาจะต้องเข้าใจด้วยว่าจุความยุติธรรมต้องมี เพื่อจะได้มีความรักมากขึ้น การที่ออกดอกสูงเนี่ยทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะแก้ปัญหา พี่น้องครับ เราคริสตชนเนี่ยจะต้องมี ความเข้าใจให้ดีว่าคนที่ต้อนรับแขกคนที่มาเนี่ยก็คือคนที่รับพระเยซูเจ้า แม้ว่าบางครั้งเราช่วยเขามากไม่ได้ แต่เราก็ช่วยเถิดครับ ช่วยนิดหน่อยก็ดีกว่าไม่ได้ช่วย แล้วก็ต้องต้อนรับเขาอย่างที่เขาควรจะได้รับจาก องค์พระเยซูเจ้า และดังนี้พวกเราก็จะเห็นว่า ชีวิตของเราก็มีความหมาย อยู่ในสังคมที่มี ความจำเป็น เราก็จะอาจจะเป็นมือหนึ่งของพระเป็นเจ้า ที่ยื่นให้เขา พระเจ้าให้เรามีมือสองมือนะครับ มือหนึ่งไว้สำหรับรับ อีกมือหนึ่งนั้นสำหรับให้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนถังน้ำที่สูบน้ำขึ้นไปแล้วก็บล็อกไม่ให้น้ำลงมาเลย เปล่า แต่เราจะต้องใช้จ่าย ตามความจำเป็น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเพื่อการกุศล ช่วยเหลือคนยากจน เพราะคนที่มี มากกว่าคนอื่นนั้นก็คือคนที่สามารถช่วยคนอื่นได้ และถ้าเราเห็นพระเยซูเจ้าอยู่ในคนที่ขัดสน เราก็ช่วยจนสุดความสามารถ ก็คิดว่า เราจะทำเราจะพบกับความสุขใจได้นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์